นะจากทีมงานของ พระโจ๊กตลกทุกงานชัชวาลก้องฟ้า ขอกราบขอบคุณท่านกำนันชวลิตนะคะ
ตอนนี้เฟื่องฟ้าก็ได้ตั้งท้องกับราชบุตรแสงเดือน แต่วันนี้ไม่รู้ราชบุตรแสงเดือนไปไหน ยังไม่เห็นมาหาเฟื่องฟ้าเลย
ราชบุตรไม่อยู่นะ ทีเนี้ยมีเมียเด็กแน่
พ่อเลี้ยงเข้ามาในห้องเฟื่องฟ้าได้ยังไง
จะปิดประตูกัน
ออกไปนะพ่อเลี้ยง ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่ได้
ช่วยออกไปนะ
เธอไม่ผิดก็หนีไม่พ้นวันนี้ต้องเป็นเมียไอ้ผาดำ
ทำไม ไอ้ช่วยบอกให้ออกไปไง
ไม่ไปไหนทั้งนั้นโอ้ย
ทำไม
ตบกุลิบัตซบ
นี่อะไร
ฮะ นี่ตบนางไม่แรง หรือนางแกงสลบบ้าบ้าบ้ามานา อาสบสุขใส อมองเห็นสัดส่วนโอ้ยมันควรลำไส้อน้องยังสดใสสาวแซ่ ต้องยืนขาแข็งออกแรงคุณคิด ต้องยืนขาแข็งและออกแรงคุณคิดและกิเลสออกฤทธิ์เลือล้นอมองน้องเอวบางและข้างล่างข้างบนน้องเอ๋ยสุดจะทนแท้แทง จะข่มขืนหล่อนอีตอนหน้าโรงนางเอกเสดโกงแล้วแก
หยุดนะไอ้ผาดำ หยุดเดี๋ยวนี้
มันได้ยัดหายแล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้ดิน มาขวางอีกแล้ว
คนดูเขารู้เขา ดูข้างล่าง นั่นดาวร้ายจะข่มขืนนางอีกแล้ว เป็นห่วงแก้มขาวกลัวสาวไม่แคล้ว เห็นแล้วมันผิดแนว แน่ๆ ไอ้ผาดำไม่ธรรมดา ทำกับเฟื่องฟ้า ไม่แฟร์พบกับพระเอกปิ่นทองก้องฟ้าลูกชายคนโตของชัชวาลก้องฟ้านะครับ
ยิ้มไอ้บัดซบไม่กล้าครับ
รับบทเป็นเจ้าเสือดิน ฟ้าจ๋า ฟ้า พี่ดินมาช่วยไว้แล้วฟ้า
ช่วยด้วย
ฮะ
พี่ดิน พี่ดินมาช่วยเฟื่องฟ้าไว้เหรอพี่
ไม่ต้องตกใจเฟื่องฟ้าบัดนี้พี่ดินมาช่วยเฟื่องฟ้าไว้แล้วจ้ะ นี่ฟ้า
จ๋าพี่
บัดนี้พี่ดินขึ้นมาบนดอย ก่อนหน้านี้ถูกไอ้ผาดำ ใส่ร้าย พี่จึงลงจากดอยไป
จ้ะพี่
วันนี้พี่มาทวงสัญญาจากเฟื่องฟ้าจ้ะ
สัญญาอะไรเหรอจ้า
เอ้า แกล้งทำเป็นจำไม่ได้หรือไงจ้าฟ้า เราสัญญากันไว้ว่าเราจะแต่งงานกันไงฟ้า
แต่งงาน
เอ้า
พี่ดินจ้า
จ๋า
เฟื่องฟ้าแต่งงานกับพี่ไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้เฟื่องฟ้ามีผัวและกำลังจะมีลูกแล้วจ้ะพี่
ฮะ ฟ้า
ขอโทษนะจ๊ะพี่
ฟ้า ไม่จริงใช่ไหม
ขอโทษนะจ๊ะพี่
พี่ดินอยู่ไปคงไม่มีความหมาย
พี่ดินจ๋า
จ๋า
อย่าเพิ่งไปเลยนะพี่
นี่ จะง้อเขาละสิ
เฟื่องฟ้ามีอะไรอยากให้พี่ช่วยสักหน่อยอะพี่
นั่นว่าแล้วไงแม่ เดี๋ยวก็ง้อเราเนาะเราแกล้งงอนนิดหน่อยเอง
พี่ดิน ยังรักเฟื่องฟ้าอยู่ไหมพี่
พี่ดินรักเฟื่องฟ้าเสมอจ้ะ
มาคุยกันก่อนพี่
มีอะไรว่ามาเฟื่องฟ้า
ถ้าอย่างนั้นเฟื่องฟ้าขออะไรพี่ดินสักข้อนึงได้ไหมพี่
ร้อยอย่างพันอย่างพี่ดินก็ให้ได้จ้ะฟ้า
เฟื่องฟ้าอยากให้พี่ดินพาเฟื่องฟ้า ไปส่งผัวหน่อยพี่
ไปส่งผัว
นะพี่นะ
โธ่ฟ้า พี่เห็นแก่ความปลอดภัยของเฟื่องฟ้าแล้วกัน
กลัวเจอไอ้ผาดำมันอีก
กลัวไอ้ผารามจะถูกทำร้ายเขาอีก
ไปนะพี่นะ
รีบไปดีกว่า
ด้วยความจำใจ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เจ้าเสือดินจึงพา เฟื่องฟ้าไปส่งผัว
ขอเดชะท่านได้โปรดอาจจะโทษเป็นผลกล่าว บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่สำสองแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้เสือดินขึ้นมาปล้นฆ่าชาวบ้านเสร็จแล้ว พาเฟื่องฟ้าคนรักเก่านี้ลงดอยไปด้วยพุทธเจ้าค่ะ เชิญพระองค์เสด็จ
จึงรีบไปดักไอ้เสือดินครับ
ไปจ้ะฟ้า ฟ้า
ผัวเฟื่องฟ้า อยู่ทางนู้นจ้ะพี่
อยู่ทางซ้ายมือพี่ใช่ไหม
จ้ะพี่
พี่เข้าไปก่อนนะ ถวายบัก ตกใจหมดเลยฟ้า
ทำไมอะพี่
โอ้โห ฟ้าคบไปได้ยังอย่างเงี้ย
ทำไมอะ
ดูดิเหมือนพวกเลกเก้ฮิปฮอปยังไงไม่รู้ สงสัยเขาพิการแน่เลยอะฟ้า
ทำไมจ๊ะ
ดูดิไอ้ตรงนั้นมันนูนขนาดนั้นน่ะ เป็นมะเร็งหรือเปล่า
ช่างสังเกต พี่ผัวฟ้าไม่ใช่คนชุดลายคนนี้จ้ะ
จ้า อ่ะแล้วคนไหนล่ะ
ผัวฟองฟ้าชุดสีน้ำเงินจ้ะพี่
สีน้ำเงิน พี่ไปแล้วนะ
จ้า
ถวาย
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสมันรองกองแกงระมะเร็งบับกระปังกระแปงงองแงงงองแงงในหุ
อารมณ์ดีจัง
อารมณ์ดีเซ่
ทำไมอารมณ์ดีแล้ว
ชักจะเริ่มส่างแล้วกูว่า ทำไมไม่มาให้ต่อเนื่องมันนะ
ไปพูดเดี๋ยวเขามา เดี๋ยวมาอีก
พอลิเกกินจริงๆจังๆก็เก็บไว้กินเองกันไปเลย ขอบคุณแม่ครัวนะครับแม่ครัว
ครับ
ทำกับข้าวมาให้ลิเกนะครับกินที่ไหนไม่อร่อยเหมือนงานท่านบ้านกำนันชวลิตเลยนะครับโอ้โห
ครับ นี่แหละ
ต้มฟัก กระดูกหมูนะครับสุดยอดมาก
ครับ
ครับฟักยาวเป็นคืบเลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยนะครับแม่ครัวจ๋าอร่อยมากเลยต้มฟักใส่กระดูกหมูนะครับแต่ถ้าจะให้อร่อยจริงๆนะครับลดฟักเพิ่มกระดูกหมูหน่อยได้ไหมครับ
อร่อยครับ เป็นห่วงสุขภาพเรา
สุขภาพไงแม่แกงเขียวหวาน
กินผัก เป็นไง
กินที่ไหนไม่เหมือนที่นี่
ที่อร่อยกว่าที่อื่นยังไง
มีสามรส
อ๋อเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อม
รสกลางๆคือรสกลางๆคือรสชาติไม่ไปเหนือไม่ไปใต้อะ
อ๋อแสดงว่ากลมกล่อม
มึงปากไม่ดีจะไม่ได้กินเลยเนี่ย
แกแหละ
ฉันเนี่ย
เออ
เหรอขอบคุณนะครับอุตส่าห์นึ่งปลาทับทิมมาให้ปลาทับทิมตัวอย่างนี้
ครับ โอ้ทบฝ่ามือเลย
เนี่ยตัวอย่างเงี้ย ห้าตัวเนี่ย
กินให้หมดเธอก็มาให้น่ะ
หมดจะไม่หมดยังไงล่ะอีนางคงเหยียบคว่ำไปแล้วน่ะเวทีหดเหลือครึ่งเดียวอะของไม่พอวางอ่ะเว้ย กรุณานะครับคนที่จะไปเอารถนะครับเวลาจะสตาร์ทรถออกก็ยังไงก็บีบแต่เปิดไฟสักหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อกี้อีนางโกงไปเยี่ยวมันก็ไปนั่งเยี่ยวอยู่ข้างรถเขาไม่รู้เจ้าของรถขับรถออกอ่ะมันก็นั่งเยี่ยวอยู่อย่างนั้น น่าเกลียดจริงๆ
แล้วรถเขาออกได้หรือเปล่าน่ะ
ออกไม่ได้อยู่คันนึงแล้วช่วยกันไปดันรถหน่อยนะครับ
ทำไมออกไม่ได้
รถแขกกำนันชวลิตติดลมเยี่ยวลิเกไปแล้วครับ ไปทางนู้น
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ต้องมาถวายบังคมเลย
ไม่ต้องมาเลย
ถวายบังคมพระเจ้า
ไม่ต้องถวายบังคม
ต้องเลย
ถวายบังคม
บอกแล้วไง
ตกใจหมอปลา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ บัดนี้ ไอ้เสือดินได้นำเมียมาคืนแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะพี่
พี่ไปก่อนนะ
เฟื่องฟ้า เธอไม่ชู้เยอะนะฮะ
บัดซบ เฮ้ยบัดซบ
ไม่จริงนะเพคะ
ใช่จะโจจี ที่มีเมียมีกี่ใจ
ไม่จริงนะเพคะ
หล่อนจึงมากชาย ซ่อนชู
จะกระทืบทำไม
ฟังเมียก่อน
เม็ดเนื้อเย็นเย็น ผัวเห็นอยู่ ภาพไม่อยากทนดูคนด้าน
จะกระทืบก็ไม่กระทืบหลอกกันซะได้ อ่ะแล้วมึงทำไมไม่ช่วยกันบ้างล่ะมาเยอะอย่างนี้ ไป
เขาไม่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่จริงนะเพคะ
ใช่จะจูจี มีเมียมีกี่ใจ หล่อน
และแล้วเขาก็สวมวิญญาณกระหังบินออกจากบ้านไป
ใช่จะจูจี
ไม่จริงนะเพคะ
มีเมียมีกี่ใจหล่อนจึงมา
ฟังเมียก่อน
ชายซ่อนชู
ไม่จริงนะเพคะ
เม็ดเนื้อเย็นเย็น หัวเห็นอยู่ ถ้าไม่อยากทนดวง
ฟังเมียก่อน
คนด้าน แม่นางกากี จะหนีให้ไกล
จะไปไหน
อย่าไปนะเพคะ
เมียชั่วผัวนั้นไม่
อย่าไปนะ
ต้องการต้องรีบ
เมียชั่ว
เพคะ
เข้ามากับฉัน
ผัวไม่ต้องการ
เราขาดกันบัดซบ
อย่าไปนะเพคะเฟื่องฟ้าจะอยู่ยังไง กลับมาก่อนเพคะ อย่าไปนะเพคะเฟื่องฟ้าอยู่ไม่ได้
บอกให้ฉันไม่อย่าตามมา กลับไป
กลับมาก่อนเพคะ เฟื่องฟ้าจะอยู่ยังไงเพคะ อุตส่าห์ติดตามผัวตน ผัวกลับไม่สน สงสาร ยังเจรจา ด่าประจานแถมยังลาลานขับไล่ ในเมื่อผัวตนไม่เมตตา จำเป็นต้องฆ่าตัวตาย
ฟ้า ช้าก่อน
มาหาเฟื่องฟ้าไว้ทำไมพี่
ฟ้ารู้ตัวไหม ฟ้ากำลังทำอะไรลงไปไม่ดีเลย นะฟ้า
ตอนนี้ราชบุตรแสงเดือน กำลังเข้าใจเฟื่องฟ้าผิดคิดว่าเฟื่องฟ้าเป็นชู้กับพี่ดินจ้ะพี่
องค์ราชบุตรแสงเดือน เข้าใจผิด
ไงดีพี่
ถ้าหูเบาขนาดนั้น กลับมาคบกับพี่ดินเถอะพี่ดินจะดูแลฟ้าเองจ้ะ
แต่เฟื่องฟ้ามีลูกกับเขานะพี่
โถฟ้า พี่ดินรับได้หมด พี่ดินรักฟ้าอยู่เสมอจ้ะ
พี่ดินยังรักเฟื่องฟ้าอยู่ถ้าอย่างนั้นเฟื่องฟ้าขออะไรพี่ดินอีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมพี่
ขออีกอย่างหนึ่งอีกแล้วจะให้ดีไหมเนี่ย ขออะไรนะจ๊ะ
เฟื่องฟ้าอยากจะให้พี่ดินพาเฟื่องฟ้าไปตามผัวหน่อยพี่
ตามผัว
นะ
ฟ้า ไปครั้งที่แล้วเนี่ยไม่เข็ดหรือไง เขาทำอะไรกับฟ้าบ้าง
พี่แต่ครั้งนี้เฟื่องฟ้าสัญญานะถ้าราชบุตรแสงเดือนไม่ยอมคืนดีกับเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าจะกลับมาแต่งงานกับพี่ดินจ้ะพี่
ฮะ แต่งงาน
นะพี่นะ
อย่าพูดไปเล่นนะฟ้า
สัญญาเลยจ้ะ
คนแม่ละกาเขารู้หมดแล้วเขาจะเป็นพยานนะฟ้า
จ้ะพี่งั้นไปเลยนะ
แต่งงานกันนะฟ้า
จ้ะพี่
ย้อนกล่าวมาถึงขบวนขันหมากองค์หญิงราชองค์หญิงดอกไม้ทอง
มาฟ้า
ระหว่างทางนั้นได้พบกับเฟื่องฟ้ากับเจ้าดิน
หัว
พอแล้ว
นี่พ่อคุณแม่คุณจะไปไหนกันล่ะครับขบวนขันหมากยาวเป็นหางหมาเชียว
หางว่าว
โอ้หางว่าวเหรอ
นี่มายืนขวางทางเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
ผมเองมีชื่อว่าดอกดินครับ
อ๋อไอ้ดิน
โอ้โหกิริยามารยาท
เดี๋ยวฟ้าคุยเองจ้ะ
จ้าฟ้าระวังตัวด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
เอามึงกองไว้ตรงนั้นแหละ นี่เธอมายืนขวางทางเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
มีชื่อว่าเฟื่องฟ้าค่ะ
อ๋ออีฟ้า
ไหวไหมฟ้า
พี่เข้าไปคุยเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่ดินจัดการให้ นี่
ทำไม
มายืนว่าเขาถอดถอดเนี่ย ตัวเองมันมีชื่อว่าอะไร
ฉันมีชื่อว่าดอกไม้ทอง
องค์หญิงดอกทอง
อ้าวดอกไม้ทอง
ดอกไม้ทองเหรอมันยาวฉันพูดไม่ทันอากาศมันหนาวลิ้นมันแข็ง นี่ลุงพลช่วยพูดหน่อยได้ไหม
ลุงพลไหนอ่ะ
หน้าตาเหมือนเชียว คดีเป็นไงล่ะยังไม่จบใช่ไหมล่ะนี่ฉันพูดคำว่าดอกไม้เองต่อคำว่าทองได้ไหม
ได้ได้
ได้แน่นะ
ได้
องค์หญิงเป็นคนหน้าตาดีสมแล้วที่เป็นองค์หญิงดอกไม้
ทอง
รูปร่างหน้าตาดีสมแล้วที่เป็นองค์หญิงดอกไม้
ทอง
รวมๆแล้วองค์หญิงน่าจะเป็นคนดอก
ทอง
ไม้ไปไหนแล้ว
หักเช็ดตูดไปแล้วพี่ค่ะ
เฟื่องฟ้าคุยเองจ้ะ ถวายบังคมไหมคะ
เออ
จะยกขบวนขันหมากไปไหนหรอเพคะ
ฉันจะเข้าเมืองฟ้าไทย
ไปเมืองฟ้าไทย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเฟื่องฟ้าขอตามไปด้วยนะเพคะ
มึงจะไปทำไมวะ
ไปตามผัวเพคะ
ตัวแค่เนี้ยมีผัวแล้ว เน่เฟื่องฟ้าเมืองฟ้าไทยนะออกใหญ่ออกโตเธอรู้เหรอว่าผัวเธอนะคนไหน
ผัวเฟื่องฟ้าหาไม่ยากเพคะมีชื่อว่าราชบุตรแสงเดือนเพคะ
ราชบุตรแสงเดือน
เอา เอา
ตีทำไมเนี่ย
อะไรเข้าสิงเราหญิง
ไม่มี
ขอตามไปด้วยนะเพคะ
นี่เฟื่องฟ้าฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าราชบุตรแสงเดือนเขาเป็นคู่หมั้นฉัน
คู่มั่น แต่เฟื่องฟ้าไม่รู้มาก่อนเพคะ ขอตามไปเจอเป็นครั้งสุดท้ายนะเพคะ
จะบ้าเปล่าฟ้า
ขอร้องนะเพคะ
ไม่ให้ไป
ขอแค่ไปเจอเท่านั้นนะเพคะ
ได้ อยากไปใช่ไหม
ฟ้า ฮะ เจ็บไหมฟ้า
อยากไปไหมล่ะ
เฟื่องฟ้าอุตส่าห์คุยดีๆด้วยมาตบหน้าเฟื่องฟ้าทำไม
มีปัญหาไหม
ในเมื่อตบเฟื่องฟ้าได้เฟื่องฟ้าก็ต่อยองค์หญิงได้ไง
อย่ายอมเขาฟ้าสู้เขา
เกิดการตบตีเราหญิงดอกไม้ทองกับเฟื่องฟ้า โดยมีราชบุตรแสงเดือนนั้นเป็นต้นเหตุทำให้ผู้หญิงสองคนต้องทะเลาะกัน
ว้าวว้าว ว้าว ว้าว จ้า ขวาเป็นขโมยขโมยสร้อยเลยเนาะมันก็ตุกขาแทบลอยอ่ะ
ไป ไปไหน ไปไหนไปไหน
เล่นไปเถอะคนดูคนนี้ขำทั้งคืนแหละ
เอาทำไมขำทั้งคืนเล่า
กับกูแจกกัญชาไปเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลเออตัวนี้ดังหน่อย โอพอเตยตามเตีย มีเมียมาแล้วกี่คนละ
โอ้พอเตยตามเตีย มีเมียมาแล้วหนึ่งคน
คนเดียวทำไมชูสองนิ้วล่ะ
อีกคนเดียว
ใคร
เฟื่องฟ้า
นึกดีๆมีกี่คน
คนเดียว คนเดียว
คนเดียวแน่นะ
แน่นอน
แล้วดอกไม้ทองล่ะ
เป็นเพียงแค่พระวันเท่านั้น
เป็นพระกุมารตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
นางกงตักปลาทับทิมใส่ถุงกลับบ้านหมดแล้ว กูไม่ทันได้กินเลยดอกไม้ทองตบตีกับเรื่องฟ้าตบดอกไม้ทองโคล
โอ้โห
มกระเด็นไปยี่สิบกิโล
ตั้งยี่สิบกิโลเห็นได้ยังไงเล่า
กิโลช่างปลา ดอกไม้ทองมาโหตบเบื้องฟ้าขึ้นโครมกระเด็นลงไปในบ่อฝุ่นตลบเลย
เฮ้ย บ่อน้ำที่ไหนมีฝุ่นเล่า
น้ำมันแห้งมันมีแต่บ่อ
ตบกันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ตบตีกันอยู่กลางน้ำพี่
เออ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 
ขยันร้องขยันลำ
เมื่อได้ฟังคำลำปาใส เจ็บอกเจ็บใจเป็นหนักหนา
ชา
ดูหรือแม่ดอกไม้ทองมาตบตีน้องมาเฟื่องฟ้า
ถ้าไม่สวยก็ไม่โหดสังทองรีบถอดลูกเงาะป่าสังทองโอ้ยทุ่มเทรีบนำพา เฮ้ยลง ตบตีกันอย่างนี้ตามมาตามมาตามมาเฮ้ย รถดินชนก็รถเกี่ยวข้าวเขาไปแล้ว เข้าไปคุยสิ
นี่ไม่เอ่ยไม่เอ่ย
ทำไม
ได้ทำร้ายผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้อยากจะทราบว่าไปทะเลาะอะไรกันมา
มาแยกคู่มันฉันทำไม
คุณมันเธอเป็นใครกัน
ราชบุตรแสงเดือน
เคยเห็นหน้าเขาจำหน้าเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยมันถึงไม่เคยเห็นหน้าพอเห็นตูดปุ๊บจำได้ปั๊บเลย
จำได้ตูดมีสิวอยู่สองเม็ด กันไว้ให้ไม่ให้ตูดติดกัน
เรานี่แหละองค์ราชบุตรแสงเดือน
แสงเดือน พอเห็นราชบุตรแสงเดือนปุ๊บใจมันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยพี่คะ
โอ้ของมึงแค่ใจเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บผิดของกู
ทำไม
พอกูได้เหล้าไปสองสามแก้วกันแน่ๆหัวใจกูมันแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา
แล้วคนนู้นเล่าหัวใจเป็นไง
มึงกินแก้วไหนวะนะ
เจอแล้วแต่งงานเลยฮะ
ยังไงเราก็ไปแต่งมาทางไหนกลับไปทางนั้น
มึงแก
จะทำยังไงดีนะ
ชะชะ
กลับไป
ให้เธอตอบรับฉันมา
เอาละวะมามีเมียซะที่นี่แล้ว
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากลึกนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอ
โอ้ย
จะทำยังไงดีนะ
ไม่โอ้ ยมันลงไปแล้ว
จึงตาและทราบความใน
ไป เว้ย
จะทำยังไงยังไง
ให้
ให้เธอ
กลับไป
เธอเฮ้ยเฮ้ย
เข้าใจฉันเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงละ
ไหนแล้วพระจันทร์มึงอะว่าไม่ใช่พระจันทร์แล้วอะไรอะ
จันทคาต
รู้ได้ไงเล่าอุ้ย
มึนตึ๊บเลยอะ เนี่ยมึงที่หลังมึงให้พี่เปิ้ลเขามาร้องก็ยังแม่นกับมึงอีก ไอ้ร่อนป่วยสิเนี่ยแหมนานๆลิเกโดนคืนงานเดือนนึงมามีคืนนี้ลิเกกูเสือกป่วยไม่ได้หมอ วันที่ยี่สิบสามเจอกันนะครับที่ยี่สิบสาม
อ๋อได้ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหมครับ
ไผ่สาลีวังกระโดนน้อย ไปดูกันนะพรุ่งนี้มีลิเกอีกคืนหนึ่งนะครับ
งานอะไรครับ
งานลงบ้านใหม่ วันนี้ขึ้นแล้วแต่พรุ่งนี้เขาลง
มาทางไหนตบแบบนี้ยังไงก็ต้องเข็ด
จ้างก็ไม่แค่
โอ้โห
จับสิ
ไม่จับ
จับสิจับสิจับสิ
ไม่จับ
จับเลย
หุ่นอย่างนี้พี่ไม่สนบางเลย
นี่
จับสิพี่ไม่ต้องออกมือ ก็หนูมาต้องให้พี่จับฟรีฟรีอันหนูไม่ร้อนไม่ต้อง
ทำไม
เฮ้เฮ้เอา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 
กลัวแน่ชัวร์พี่ก็วิ่งหนี
เฮ้ยเคิมแล้วเคิมแล้ว
หนูมาลอง ให้จับฟรีฟรีหุ่นอย่างนี้เด้งดีหนักหนา
ฮะ
ไม่จับใช่ไหม
เด้งดีเด้งดีเด้งดี
เฮ้ย
อะหุ่นอย่างนี้เด้งดี
อย่า เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ปูนี่ปีปีอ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 ีปีเจ๊ปลาปูนี่ปี
แม่ แม่
ลิซ่าลิซ่า กูว่าคู่แข่งลิซ่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่ปู
เองละเองอะไร
กูฟิซ่าฮะ
ไม่ใช่ปู
ไม่ใช่ปูไงอะไรอ่ะ
ปี
ผมไม่ทะลึ่ง ปิ๊กที่ไหนเรา
อะไรล่ะ
โอ้ยกระถาม
ตบอย่างนี้ยังไงก็ต้องเข็ด
และแล้วเขาก็มาด้วยความเร็วสูง
จ้างก็ไม่แค่
ร้อยแปดสิบออกจากงานไป แล้วเขาก็เฉียวเก้าอี้ไปหนึ่งตัว
เออคนอยู่แกก็ขับใช่เหรอเหมือนไม่มีลิเกอยู่อะขับแบบไม่สนใจอะเหมือนไม่มีลิเกอะ เออก็ใจเว้ยเข้าใจ
ทางเขาขี่มาหลายปีแล้วเราเพิ่งมาให้เขาขี่
เพิ่งมาเอาไม่เป็นไรนะครับสองปีนะครับบ้านกำนันสวยงามมากเลยนะครับสวยงามนะครับเดือนหน้าก็อีกหนึ่งหลังนะครับ
ที่ไหนล่ะ
เออมึงเดี๋ยวเขามีเขามีอีกหลัง
ชอบมาชอบมา
ไม่ชอบ
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา
พี่
ถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก
ไม่ต้องตามมึงไม่ต้องตาม
ไม่ต้องกลัว เรื่องของราคา รักกันชอบกันนะไม่ต้องหวังเงินตราฉันรักจริงๆนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้หลอกก็จริงและพูดจริงนะว่าจ๊ะอย่าหลอกกันนะ
ไม่ต้องตาม
อย่าหลอกกันนะ
มา มาด้วยกันมาประสานงานซะแล้ว มึงไปดึงที่เจ้านางมึงหงายท้องไปแล้วได้กินลูกไก่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงไปไว้ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โอ๊ตโอ๊ต มึงดึงเขาหนาดไว้ขนาดนั้นน่ะ ใครก็จะลุกทันเรา ดึงช้าๆ พอพอพอ รู้นะคิดอะไรกันอยู่ ขึ้นมา มานี่มางี้
ลุกขึ้นไหวไหมนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วพอแล้วใจเย็นๆโอ๊ตมางี้มางี้
ตอนนี้ต้องแค่
ไม่เก็บ
ต้องใส่ ต้องใส่รางวัลจะหมดแล้ววะ
ฮะ
กูเปลี่ยนตั้งหลายชุดแล้วรางวัลเงียบแล้วกูบอกซะเลยนะนานๆมาเล่นบ้านกำนัน
ครับ
ถ้ากูเปลี่ยนชุดไม่หมดกูไม่เลิก
แสดงว่าแกเตรียมมาหลายชุด
ชุดเนี้ยชุดสุดท้าย เดี๋ยวเราจะแถมคอนเสิร์ตตอนท้ายให้นะครับใครอย่ารีบกลับนะครับ
ครับผมมีนักร้องรับเชิญไหม
ครับมีนักร้องสามสาวมาจากเพชรบูรณ์นะครับจะมาร้องเพลงให้ฟัง
พ่อแม่พี่น้องคะ หนูมีคาถาเรียกผัวอยู่หนึ่งบทถ้าสนใจเชิญหลังโรงเลยค่ะเก้าเก้าบัตรค่ะเก้าเก้าบัตร
เหมือนจะ
คาถาอะไรเนาะ
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วไอ้เรื่องผัวหลงไม่ต้องใช้คาถาแล้ว
ต้องใช้อะไร
ถ้าอยากให้ผัวหลงนะมึงแค่โทรบอกทางผิดแค่นั้นแหละผัวหลง
หลงรัก
หลงทาง
จะรักก็ไม่รัก
ยังไงก็ไม่รัก
ถ้าไม่รักเราจะปั๊ม
ว้ายช่วยด้วยครับพ่อแม่พี่น้องขาดูสินะอีนี่มันจะป้าฉัน
อ้าวอ้าวเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ้าว
แล้วเสียหายไหมคะเสียหายไหมคะ
ผู้ชมเราเป็นผู้ชายเนี่ยจะไปทำกระตุ้งกระติ้งแบบผู้หญิงนี่ได้ไงเล่า
เวลาตะโกงร้องป้ามนางเอกนางเอกเขาก็ร้องแบบนี้
เราเป็นผู้ชายเราต้องร้องแบบผู้ชายสิ
แล้วแบบผู้ชาย
เออ
ร้องยังไงครับ
ร้องให้ดูสิ ขอบคุณมากโอ้ให้รางวัลกูก็บอกชอบใจ ขอบคุณนะพี่นะ
อย่างน้อยก็ต้องแบงค์ร้อยแล้ว
อ้าวเออไม่คนเราไม่แน่หรอกคนเราดวงขึ้นมามันจะได้แบงค์ร้อยง่ายๆแหละ แหมยิ่งกับแบงค์ร้อยอีกเอ้ยพี่เอ้ย
แบงค์ห้าร้อย
แกนะเข้าใจเล่นนะ ขอบใจ ใช่ไหม
ใบกะเพรา
ให้กูกินกะเพราสักมั้ง
จะรัก ถ้าไม่รักแล้วจะปั๊มถ้าไม่กลัวของช้ำแล้วก็ตามใจ
ไม่นะ กลับไปเลย
จะจับพลิกคว่ำพลิกหงายเจ้าผู้ชม
เขาปลุกแล้ว ปลุกบ้างเปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ย ได้เสียกันไปแล้ว มา เอาจริงเว้ยเนี่ยเสร็จพุทธชงมามีเมียซะที่บ้านแหลมดูนี่แหละเสร็จอีนางโกงเสร็จแล้วเฮ้ย เสร็จกูเสร็จกู รอด้วย